ไป ให้เราทั้งหลายเตรียมตัว ตั้งใจปฏิบัติจิตภาวนา เราได้ปฏิบัติมาต่อเนื่องกันเป็นประจำ ทุกวันทุกวัน เราถือว่าเป็นลาภอย่างยิ่ง เป็นลาภอย่างประเสริฐ เราได้มีโอกาส มีสติ มาระลึกดูจิตของเรา อันเป็นทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ พาประพฤติปฏิบัติและบำเพ็ญมา การได้ยินได้ฟัง ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้เกิดสติ ให้เกิดความระลึกเกิดความรู้ แต่เพียงแต่ฟังอย่างเดียวเท่านั้นยังไม่สำเร็จประโยชน์ เพียงพอ เพราะไม่สามารถจะซาบซึ้งเข้าไปถึงจิตใจได้ จะต้องอาศัยการปฏิบัติ เราฟังครั้งเดียว อาจจะปฏิบัติได้ตลอดไปก็ได้ ถ้าหากเราทั้งหลายฟังเข้าใจ ตั้งใจฟังโดยความเคารพ ตั้งใจเพื่อให้เกิดความรู้เข้าใจ ภายในจิตใจอันถูกต้อง ตามธรรมคำสอน ตามความเป็นจริง เมื่อเรารู้จัก ธรรมที่ท่านชี้บอกแล้ว ว่าอยู่ตรงไหน ควรปฏิบัติอย่างไร เราก็สามารถที่จะระลึกได้ ธรรมเหล่านั้น ล้วนแต่เป็นธรรม ที่มีอยู่แล้ว ในกายของเรา หรือในตัวของเรา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงรู้แจ้งโลกพระองค์ก็ไม่ได้ไปเที่ยวรู้ที่ไหน ไม่ได้ไปทัศนาจรที่ไหน พระองค์ได้บรรลุธรรมที่มีอยู่ในกายมีใจครองอันนี้แหละ พระองค์ได้เห็นธรรมที่มีอยู่ในกายที่มีใจครองอันนี้ พระองค์ได้รู้แจ้งแทงตลอดในไญยธรรมทั้งหลาย เพราะคำว่าธรรมในส่วนทุกข์ ที่มาจากเหตุ คืออกุศล สิ่งเหล่านั้นล้วนแต่มีอยู่ในกายที่มีใจครอง ไม่ใช่อยู่ที่อื่น ถ้าผู้ใดเห็นกายตามความเป็นจริงก็ชื่อว่าผู้นั้นได้เห็นธรรม ผู้ใดได้พิจารณากาย แยกแยะให้ละเอียด เห็นกายในกายในส่วนต่างๆของร่างกาย ที่เราทั้งหลายได้สวดอยู่เสมอๆที่พระองค์ทรงแยกออกจากกาย มีผมเป็นต้น ตลอดถึงมี น้ำมูดเป็นที่สุด เป็นส่วนของกายทั้งนั้น บางคนสงสัยว่าตายแล้วเกิดอีกหรือไม่ อะไรมันตาย เราลองพิจารณาดูสิ ผมมันตายหรือขนมันตายหรือ เล็บมันตายหรือหนังมันตายหรือ เราก็รู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้แหละ คำว่าเกิดอะไรมันเกิด มันมาจากไหน มันตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ถ้าเราทั้งหลายตั้งใจปฏิบัติศึกษาให้รู้ กายตามความเป็นจริงเราก็สามารถรู้ความหมุนเวียนของธาตุของขันธ์ที่มันมีอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ประจำโลกเราจะไม่มีอะไรสงสัย เป็นของแปรปรวนเป็นของอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทั้งที่มาและทั้งที่ไปและที่เป็นอยู่ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ปกปิดสติปัญญาผู้พินิจพิจารณา สามารถจะทำความเข้าใจทำความรู้ความเห็นได้ เมื่อเรารู้จักกายส่วน หยาบคือมีรูปเป็นต้นที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็สามารถรู้จักเวทนาที่อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น เรากำหนดรู้เวทนาความทุกขเวทนาก็ดี ความสุขเวทนาก็ดี แต่เราพิจารณาแล้วสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ถ้าเราทั้งหลาย มีแต่ทุกขเวทนาเผาเราส่วนเดียวแล้วเราจะอยู่ได้อย่างไร ใครเล่าจะไปติดการเกิดเป็นมนุษย์ใครเล่าจะติดภพติดชาติติดอัตภาพอันนี้ แต่มันก็มีสุขที่เครื่องผูกมัดสัตว์ทั้งหลายให้หลง เมื่อมันเปลี่ยนจากทุกข์มันก็มีความสุขอยู่บ้าง แต่ความสุขเหล่านั้นก็เป็นของไม่แน่นอน จะให้สุขเสมอไปก็เป็นไปไม่ได้ก็ได้รับทุกข์ ถ้ามีสุขล้วนๆนะใครเล่าจะแสวงหาความสุขที่ไหนอีก ใครเล่าจะแสวงหาหนทางปฏิบัติออกจากทุกข์เพราะไม่มีทุกข์ที่จะออก เพราะฉะนั้นสุขและทุกข์ทั้งสองอย่างนี่แหละ มันมีอยู่กายในกาย มันเป็นเวทนาขึ้นมา ถ้าเรามาศึกษาเรื่องเวทนาที่มันเกิดขึ้นที่นี่มันมีอยู่และดับไป ในตัวของเรา เราก็จะรู้จัก คนเราเมื่อตายแล้วมันไปไหนเวทนามันไปไหน สัญญามันไปไหน สังขารมันไปไหนวิญญาณมันไปไหน คำว่าคนก็หมายถึงขันธ์ทั้งห้าประชุม กันเกิดเมื่อมันแตกก็ขันธ์ห้านี้ประชุมกันแตก ถ้าเราไม่ศึกษาให้ปรากฏชัดในจิตใจของเราแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรจะเห็นได้อย่างไร แม้ใครจะบอกก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ ไม่สามารถที่จะเห็นได้เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งละเอียดลึกซึ้ง แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่ได้ทรงแสดงว่าตายแล้วเกิดอีกหรือตายแล้วสูญ พระองค์ไม่ได้แสดงไม่ได้บอกกับคนที่ผู้ถามโดยตรงว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญตายแล้วเกิดก็ไม่ใช่ตายแล้วสูญก็ไม่ใช่บางส่วนเกิดก็ตามบางส่วนไม่เกิดก็ตามพระองค์ไม่ได้ทรงพยากรณ์ เพราะพยากรณ์ให้คนผู้ไม่รู้ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ละเอียด ต้องบุคคลที่อยากรู้ก็ต้องมาปฏิบัติ เจริญสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา อบรมจิตใจของเรา ให้ตั้งอยู่ในสมาธิอันมั่นคงแน่วแน่ มีสติกำกับรักษา ความรู้ตัว ดำรงจิต ให้มั่น กำหนด ปล่อยวางอารมณ์ ที่เป็นอดีต ที่เป็นอนาคต ให้เหลือแต่เฉพาะปัจจุบัน เฉพาะเดี๋ยวนี้ ที่เรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้ ความรู้สึกก็เฉพาะปัจจุบัน ที่เราทั้งหลายรู้สึกอยู่เดี๋ยวนี้ ถ้าเราไม่สามารถจะรักษา นิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งตั้งในปัจจุบันได้ก็เอาลมหายใจเป็นนิมิต ในปัจจุบัน เพราะลมหายใจไม่มีอดีตไม่มีอนาคตปรากฏแต่เฉพาะเข้าออกเข้าออกในปัจจุบันเท่านั้น เพราะฉะนั้นส่วนลมหายใจนี้ก็สามารถจะทำให้เรารู้ เฉพาะปัจจุบันรักษาสติ ให้ดำรงเป็นสมาธิอยู่ได้ท่านจึงชอบนิยมให้เราทั้งหลาย กำหนดลมหายใจเข้า ก็ให้รู้ว่าลมหายใจเข้า ลมหายใจออกก็ให้รู้ว่าลมหายใจออกลมหายใจเข้ายาวก็ให้รู้ว่าลมหายใจเข้ายาว ลมหายใจออกยาวก็ให้รู้ว่าลมหายใจออกยาว ลมหายใจเข้าสั้นก็ให้รู้ว่าลมหายใจเข้าสั้น ลมหายใจออกสั้นก็ให้รู้ว่าลมหายใจออกสั้นและให้รู้กองลมเข้าและลมออก คือเรามีหน้าที่รู้แต่ส่วนลมนั้น มันก็ออกปกติธรรมดา เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามเราจะหลับหรือจะตื่นก็ตาม ลมหายใจของเราจะต้องออกสม่ำเสมอเป็นปกติอยู่ตลอดเวลา มีอยู่ในปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้า ดังกล่าวมาแล้ว เพราะลมหายใจนี่ท่านว่าเป็นกายสังขาร เป็นเครื่อง แต่ปรุงกายให้ เป็นอยู่ ให้ตั้งอยู่ ถ้าไม่มีลมหายใจเมื่อไหร่แล้ว กายนี้ก็อยู่ไม่ได้ จะต้องแตก ขันธ์นี้จะต้องแตก เพราะเหตุนั้น เมื่อเรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็เท่ากับเรารู้กายในกาย เราได้พิจารณากาย เมื่อ จิตของเราตั้งอยู่ในลมเข้าลมออก มีความรู้อยู่แน่วแน่ไม่ ฟุ้งซ่านไปอย่างอื่น ตั้งอยู่มั่นคงคอยละเอียดสงบแม้แต่ลมหายใจก็ค่อยละเอียดไปตามลำดับ ความรู้ของเราก็ค่อยละเอียดตามลำดับ แม้แต่เวทนาที่เคย ที่หยาบคือทุกขเวทนาก็ค่อย ละเอียดไปให้ได้ความสุข ความ ผ่องแผ้ว ในจิตในใจ มีกายเบา มีใจเบา กายควรแก่การงานคือการภาวนา จิตก็ควรแก่การงาน คือกำหนดจิตภาวนา ควรแก่สมาธิคือความตั้งมั่น นี่วิธีปฏิบัติ ถึงแม้ว่า จะไม่เป็น ในเวลานี้เราก็พยายามที่จะตั้งให้มั่น พยายามที่จะรักษา ถ้าระลึกลมหายใจเข้าออกยังเผลออยู่เราก็บริกรรมพุทโธเข้าไปด้วย อีกส่วนหนึ่งลมหายใจเข้าพุท ลมหายใจออกโธ พุทโธ เพื่อกำกับอยู่ด้วยกัน เราเอาอย่างไรก็ตั้งใจเอาอย่างนั้น สำหรับ ผู้ที่ภาวนาได้รับความสงบได้รับความสบาย ด้วยการกำหนดส่วนไหน อย่างไรเราก็ทำตามความเหมาะสมความสบายของเราที่เคยเป็นมาไม่ต้องเปลี่ยน ตามคำพูดเพราะแต่ละบุคคลนั้น อาจจะ มีความ สบาย มีความถูกจริตของตน ไม่เหมือนกัน เนื่องโดยเหตุนี้เราต้องเลือกดูอันไหนเหมาะสมกับ จริตของเรา เมื่อเราระลึกบริกรรมทำภาวนาแล้ว จิตใจ ก็จะปล่อยวางจาก อารมณ์ภายนอกได้ง่ายตัดขาดได้ง่าย เข้ามาอยู่เฉพาะ ที่เรากำหนด หรือตั้งใจไว้ จิตใจค่อยเบาค่อยละเอียดสงบไปตามลำดับ เราก็เอา ทำในส่วนนั้น เข้ามาปฏิบัติอบรมเราไป ของเราไป ดำเนินไปต่อเนื่องกัน จนกว่าจะจิตสงบละเอียดไปตามลำดับ การภาวนาอบรมให้จิตสงบนี้ท่านเรียกว่าสมถภาวนา เพื่อฝึกฝนสติของเรา ไม่ให้เผลอ ให้ทำงาน ในหน้าที่ที่เราได้กำหนดไว้ เมื่อเราต้องการความสงบ สติก็ระลึกจนกว่าจิตของเราได้รับความสงบ แปลว่าทำงานให้เรา ตามที่เราต้องการ ความสงบนั้นเป็นพื้นฐานของวิปัสสนา เป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราพิจารณาธรรมรู้ธรรม ถ้าจิตใจของเรายังฟุ้งซ่านยังอยาก เราไม่สามารถจะน้อมนึกระลึกเข้าถึงธรรมะอันเป็น สมุทัยเหตุให้ทุกข์เกิดอันลึกซึ้งได้ เพราะสมุทัยนั่นเป็นธรรมะที่ละเอียดสลับซับซ้อนที่เป็นเหตุให้ทุกข์เกิด ส่วนทุกข์อันเป็นผลใครๆก็รู้ เวลามันเกิดขึ้น ใครๆก็รู้ว่าทุกข์ แต่เราไม่สามารถที่จะพ้นจากทุกข์ได้เพราะเราไม่รู้จักเหตุ ว่ามันมาจากไหน และไม่รู้จักทาง ปฏิบัติให้เข้าถึงเหตุ แห่งทุกข์นั้น เราจึงไม่สามารถที่จะ แก้ไขในเรื่องทุกข์ ได้สิ้นเชิง ถึงแม้ว่าจะพยายามแก้ไขอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ให้หมดสิ้น พยายามดิ้นรน อยู่เท่าใดเท่าใดเพราะแก้ไขไม่ถูกต้อง เหมือนกับโลกค้นคว้าพยายามที่จะแก้ไขความขัดข้องทำให้มีความสุขสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยการวิชาความรู้ในทางโลกนั้น เขาค้นคว้ากัน มาหลายพันปีแล้ว ไม่เห็นโลก วิชาการของโลกที่ไหนสามารถที่จะ แก้ความทุกข์ ให้ หมดสิ้นไปได้ แก้เท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มปัญหาเพิ่มขึ้นมาอีกอยู่เรื่อยไป เพราะฉะนั้นพระองค์จึงว่าเอกายโนอายังมะโก มีทางอันเดียวเท่านั้นแหละ เป็นหนทางที่จะแก้ทุกข์ให้ถึงความหมดจดได้ ทางเหล่านั้นคือสมถภาวนา และวิปัสสนาภาวนา ทางเดียวเท่านี้แหละ ถ้าใครไม่เจริญอันนี้แหละ สามารถ ที่ให้ ถึงซึ่งความดับทุกข์ ให้ได้ซึ่งความสุขอันมั่นคง ให้ได้ถึงอมตะธรรมหรือให้ได้รู้อมตะธรรม ตามความเป็นจริง ด้วยการเจริญสมถะและภาวนาวิปัสสนาภาวนา เราทั้งหลายควรพยายามตั้งอกตั้งใจเจริญ ระลึกนึกให้เกิดสติสร้างสติขึ้นมา ให้เกิดความรู้ตัวดำรงให้มั่นคง เพื่อให้จิตใจสงบแน่วแน่ เป็นเหตุเป็นปัจจัย อาศัย ความสงบนั่นความสุขก็ปรากฏขึ้นในจิตใจของเรา ใครก็ตามเมื่อจิตใจสงบแล้ว ความสุขก็ย่อมปรากฏมา ไม่ได้เลือก บุคคลชนชั้นวรรณะใดๆทั้งนั้น ไม่ได้เลือกการสถานที่ เมื่อจิตใจสงบแล้วความสุขเกิดขึ้นทันที จิตตั้งมั่นแน่วแน่ เมื่อเราพบความสุขจากการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม นำให้เรามีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส อย่างมั่นคงในการปฏิบัติธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธายิ่งมีขึ้นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นกำลังใจให้เรามีความเพียรยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความพยายามยิ่งยิ่งขึ้นไป ความเพียรพยายาม ด้วยกำลังแห่งศรัทธาหนุนหลังมากเท่าใด สติของเราก็ยิ่งเจริญขึ้น ตามระดับ แน่นหนาขึ้นตามระดับ สมาธิของเราก็เจริญขึ้นตามระดับ ปัญญาเครื่องรู้เครื่องเห็นที่อาศัยสติอาศัยความเพียร ที่เราปฏิบัติมา ความรู้ความเห็นนั้นก็เพิ่มขึ้นตามระดับ จนสามารถรู้สัจธรรมตามความเป็นจริง เป็นสิ่งที่มีอยู่ประจำในตัวของเรา เป็นสิ่งที่มั่นคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่น มีอยู่ประจำเป็นนิจ สัจธรรมในส่วนนี้ประกาศอยู่เป็นนิจแต่เรายังอ่านไม่ออก เมื่อจิตใจของเราเป็นสมาธิแล้วเราจะอ่านออกทันที เราจะรู้ทันทีโอ้สัจธรรม มีอยู่ในตัวของเรานี่ เราก็จะได้เห็นทุกข์ ว่าเป็นทุกข์ รับรองตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อก่อนเราเห็นสิ่งที่ทุกข์นี่ว่าเป็นความสุข เราเห็นสิ่งที่ ไม่สะอาดว่าเป็นของสะอาด เราเห็นสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเป็นของเที่ยงเป็นของยั่งยืน เราไม่เห็นความ ชำรุดทรุดโทรม เราไม่เห็นความคร่ำคร่า เราไม่เห็นความทุกข์ เราไม่เห็นกิเลสว่าเป็นกิเลสทำจิตให้มัวหมอง ตามความเป็นจริงเมื่อจิตสงบแล้วเราก็จะได้เห็นรับรองธรรมเหล่านั้น มีอยู่ในเราตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เห็นแจ้งประจักษ์เหมือนกับคน ตาบอด ไม่เคยเห็นสิ่งที่มีอยู่ ใน บ้านในเรือนของตน ต่อเมื่อมี นายแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญ สามารถรักษาตาบุคคลผู้นั้นให้ดีขึ้นมา พร้อมทั้งมีพระอาทิตย์ส่องแสงสว่าง บุคคลนั้นก็ย่อมเห็น สิ่งเหล่านั้นทันทีสิ่งใดที่มีอยู่ ในบ้านในเรือนของเขาเขาย่อมเห็นประจักษ์ ไม่ต้องใครบอก เขาก็เห็นในตัวของเขาเอง ชั้นใดก็ดี จิตใจของเรา เมื่อสงบผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์แล้วเราย่อมเห็นสัจจะคือความจริง อันเป็นธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วนั้นแจ้งประจักษ์ในใจของเราเอง สิ่งที่มีอยู่มาแต่ไหนแต่ไรมา เราก็จะได้รู้จักชัดขึ้นอ๋อสิ่งนี้เป็นส่วนนั้นนี่ส่วนทุกข์ก็อยู่ในที่นี้สมุทัยก็อยู่ในที่นี้ เป็นไหนแต่ไหนเราคิดเราเห็น แต่เราไม่ได้อบรมจิตให้มีความเห็นชอบ เห็นตรงถูกต้อง เห็นทะเลถลายปะปนไม่แน่นอนอะไรเป็นอะไร ตัดสินใจไม่ได้มีความสงสัยลังเลอยู่ตลอด เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิผ่องใสแน่ๆและความเห็นก็ชัดขึ้น ส่วนไหนส่วน กุศลควรละก็เห็นในส่วนกุศลควรละส่วนไหนเป็น อกุศลควรละก็เห็นตามความจริงเป็นอกุศลส่วนละ ส่วนไหนที่เป็นกุศลควรเจริญควรปฏิบัติก็เห็นชัดส่วนนี้เป็นกุศล ในจิตใจของเราเอง เมื่อเจริญให้มากแล้วเห็นชัดว่าสิ่งนี้เป็นหนทางปฏิบัติ ให้ถึงซึ่งความสุข เป็นหนทางให้ดับทุกข์ ก็เห็นประจักษ์ในใจ สิ้นความสงสัยใดๆที่มีอยู่ในจิตใจแต่ก่อน ถูกถอดถอนจากจิตใจของเราสิ้นเชิง ในความสงสัยในเรื่องเกิดในเรื่องแก่เรื่องเจ็บเรื่องตาย ในเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ตามความเป็นจริงถึงไม่มีใครบอกก็ยอมรู้ และเห็นประจักษ์ด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรตั้งอกตั้งใจ พยายาม ศึกษาและปฏิบัติ ภาวนา เพื่อให้ได้มาซึ่งความสงบสุข โดยความไม่ประมาท เราปฏิบัติได้อย่างนี้ เราก็จะได้ประสบพบเห็นความสุขความเจริญ ดังบรรยายมาสมควรแก่เวลา ยุติแต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไป ให้ภาวนาต่อไปอีกจนกว่าจะสมควรแก่เวลาจึงค่อยเลิกพร้อมกัน